สวัสดีค่ะ เรียนภาษาไทย1นาทีกับหญิง วันนี้ขอเสนอคำว่า น้องชาย พี่ชาย น้องชาย พี่ชาย น้องชาย พี่ชาย ตัวอย่างที่หนึ่ง น้องชายของคุณอายุเท่าไหร่ครับ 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 ตัวอย่างที่สอง พี่ชายของผมทำธุรกิจที่เมืองไทยครับ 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ